สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมีการแสดงจากเรือนนเรศนะคะ เพื่อเป็น ถวายน้อมรำลึกให้แก่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เราจะเริ่มพ่นไฟกันนะคะ อีกสักครู่หนึ่งท่านใดที่สนใจที่จะ รับดูการแสดงนะคะ เกี่ยวกับพ่นไฟฟ้อนรำนะคะ แล้วก็ฟันดาบก็สามารถนั่ง ข้างหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ